สถานเอกอัครราชทูตณกรุงอิสลามบัด ประเทศปากีสถาน ได้จัดงานสตมวาร เพื่อทำบุญอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ กิจกรรมก็ประกอบด้วยการนิมนต์พระสงฆ์จากวัดญาณเวศกวันประเทศไทย เพื่อมาประกอบพิธีสงฆ์ในกิจกรรมวันนี้ก็เพื่อน้อมรำลึกถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งได้เป็นพ่อของปวงชนชาวไทย ขณะเดียวกันก็เพื่อน้อมรำลึกถึง พระราชกรณียกิจต่างๆที่พระองค์ทรง ทำให้กับประชาชนชาวไทย ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์ของพระราชา ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงอิสลามบัดแห่งนี้ ก็ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือศาสตร์พระราชา เพื่อมาปฏิบัติให้เห็นจริง ที่สถานทูตเรามีพื้นที่ทั้งหมดแปดไร่ ประกอบด้วยที่ทำงานห้องจัดกิจกรรมห้องจัดเลี้ยงห้องจัดงานรับรอง แล้วก็ส่วนที่เป็นที่พักอาศัยของข้าราชการทุกคน จึงมีเนื้อที่พื้นดิน ซึ่ง สถานทูตได้จัดให้เป็น สวนพืชผักสวนครัว ในปัจจุบันมีทั้งหมด ยี่สิบ ชนิด ดังนั้น พืชผักสวนครัวเหล่านี้ ก็สามารถนำมาใช้ได้จริง มีตั้งแต่มะละกอ พริกกะเพราโหระพาตะไคร้ ทุกอย่างที่ที่ใช้ก็นำมา เลี้ยงรับรองแขกมี ต้นตะไคร้ทำน้ำตะไคร้ซึ่งทั้งหมดก็เป็นการน้อมนำ รำลึกถึงแล้วก็แสดงให้เห็นจริงกับชาวปากีสถาน ว่าศาสตร์ของพระราชานั้นใช้ได้จริงแล้วก็เห็นผลจริง ภารกิจหน้าที่ของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอิสลามบัดประเทศปากีสถาน ก็คือการเจริญสัมพันธไมตรี ระหว่างทั้งสองประเทศส่งเสริมความร่วมมือของทั้งสองประเทศ ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้มีความร่วมมือที่หลากหลาย และเพื่อประโยชน์ของทั้งสองประเทศ ในปัจจุบันมีนักศึกษาไทยมาศึกษาที่ประเทศปากีสถาน ขณะเดียวกันประเทศไทยก็เป็นที่นิยม อย่างยิ่งของชาวปากีสถานที่จะนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศไทย ความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศก็เพิ่มพูนมากขึ้นตามลำดับ จนกล่าวได้ว่าประเทศไทยกับปากีสถานมีความร่วมมือกันในทุกด้าน ซึ่งก็จะก่อให้เกิดความร่วมมือที่หลากหลาย เป็นความร่วมมือระดับ รัฐบาลประมุขของประเทศ ระดับราชการและระดับของประชาชน ซึ่งทั้งหมดก็ทำให้ความร่วมมือและก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นไปอย่างราบรื่นและก็เป็นประโยชน์สำหรับทั้งสองประเทศ